1441 ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พนักงานให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่
ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่ในนั้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมาหรือเปล่า
ก็กลัวอยู่นิดหน่อย แต่ว่าถ้าไม่ให้สแกนมันก็ไม่ได้ บางทีเด็กเขาไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีเงินสด เราก็ต้องให้เขา
ถ้าลูกค้าเรามันเยอะยุ่งๆอย่างเงี้ยบางคนเขาไม่มีเราจะทำยังไงอ่ะรัฐบาลต้องเป็นคนแก้ปัญหาให้เราอ่ะใช่ไหมมาพวกทางธนาคารเขาต้องแก้ปัญหาให้เราอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่ข่าวค่ำค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันพิมพิมลปัญญานะค่ะ
และดิฉันสิริมาทรงกลิ่นค่ะ
ตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ ปมเรื่องการระงับวงเงิน การอายัดบัญชีธนาคารต้องสงสัยกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกัน แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่า อาจจะไปกระทบเป็นวงกว้างด้วยหรือไม่ เพราะว่าเรื่องการจับจ่ายใช้สอยตอนนี้ปรากฏว่าไทยคือหลายคนใช้วิธีโอนจ่าย
ค่ะ
สแกนจ่ายกันเป็นประจำแล้วนะคะ เรียกว่าน่าจะเป็นวิธีการหลักของหลาย ๆ คนไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ บางคนบอกว่าไม่ได้มีเงินสดอยู่กับตัวเลยนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นหลากหลายปัญหาที่มีการโพสต์กันทางออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น อายัดทั้งบัญชี ฟรีซวงเงินทั้งหมด ฟรีซเงินบางส่วนนะคะ ประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็พยายามบอกนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์กำลังเกิดปัญหาค่ะ แต่ว่าอีกด้านก็ยังต้องมีความชัดเจนเรื่องการจัดการบัญชีม้าที่ไม่ควรหยุดอยู่แค่นี้ค่ะสำหรับปัญหาเร่งด่วนที่หลายหน่วยงานกำลังช่วยกันแก้ ก็คือให้โทรศัพท์เนี่ยค่ะโทรไปสายด่วน AOC 1441 เพื่อปลดล็อกบัญชี แต่ทีนี้เมื่อเราลองทดสอบดูนะคะคุณพิมพิมลคุณผู้ชมคะกว่าจะโทรติดเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างจะนานค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ 1441 ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ยินดีให้บริการค่ะ ระงับบัญชีธนาคารของคนร้าย เนื่องจากถูกหลอกลวงออนไลน์ กด 1 บัญชีธนาคารของตนเองถูกระงับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ กด 2 ปรึกษาคดีออนไลน์ หรือขอคำแนะนำการแจ้งความออนไลน์ กด 3 ขณะนี้พนักงานให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่
รอนานกว่า 10 นาทีนะคะ คุณผู้ชมสุดท้ายไม่มีเจ้าหน้าที่รับสายค่ะ มีเพียงเสียงตอบรับอัตโนมัติ ระบุว่าเจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สายให้รอสักครู่ก่อนที่จะวางสายไปนะคะ ทีมข่าวก็พยายามโทรอีก 2-3 รอบก็ให้รอนานกว่า 10 นาทีเช่นกัน ซึ่งการทดลองโทรหาเบอร์ 1441 สายด่วน AOC ของทีมข่าวไทย PBS ครั้งนี้ ทดลองเมื่อเวลา 15:55 นาทีช่องทางนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่หน่วยงานภาครัฐ ประชาสัมพันธ์ว่าเป็นช่องทางสำหรับแก้ไขปัญหาถูกอายัดและระงับวงเงินในบัญชีธนาคาร สำหรับเบอร์สายด่วน 1441 เมื่อโทรหาแล้วนะคะ ระบบอัตโนมัติจะให้กดหมายเลขที่ต้องทำรายการ แล้วก็จะโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีทั้งหมด 3 ด้านนะคะ หมายเลข 1 ระงับบัญชีของคนร้าย หมายเลข 2 ปลดล็อกการถูกระงับบัญชีของตนเอง และหมายเลข 3 ค่ะ แจ้งความถูกหลอกออนไลน์ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ประสานงานกับธนาคาร แล้วก็ตำรวจเพื่อยกเลิกการอายัดบัญชีค่ะ
ทางทีมข่าวนะคะคุณผู้ชมพยายามรวบรวมรูปแบบต่างๆที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นวิธีการถูกระงับวงเงินบางส่วนบางคนก็ไปถูกระงับวงเงินทั้งบัญชีทั้งก้อนเลยบางคนเนี่ยถูกอายัดบัญชีเอาไว้นะคะสำหรับรูปแบบที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะอย่างแม่ค้ารายหนึ่งเขาโพสต์ Facebook โชว์ภาพแอปพลิเคชันของธนาคารบอกว่าเงิน 169,000 บาทในบัญชีถูกอายัดมาแล้ว 7 วันทั้งที่ตัวเองทำธุรกิจสุจริตแต่ธนาคารได้ให้เหตุผลบอกว่ามีเงินโอนจากบัญชีมาเข้ามาเพราะฉะนั้นทำการระงับบัญชีทันทีล่าสุดแม่ค้าคนนี้ก็เลยอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่โพสต์เรื่องราวเหล่านี้ไปประมาณ 18 ชั่วโมงมีเจ้าหน้าที่ธนาคารที่โทรมาแจ้งว่าตอนนี้ปลดล็อกแล้วค่ะและขอโทษที่ไม่ได้แจ้งก่อนอายัด มันไม่ได้มีแค่ในไทยนะคะที่เกิดขึ้นยังมีคนไทยในต่างประเทศที่มีผลกระทบเรื่องนี้เหมือนกันบัญชีธนาคารของนางสาวพรธิดาเป็นคนไทยในเกาหลีใต้ก็ถูกธนาคารอายัดเอาไว้ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมบัญชีนี้เงินมีอยู่ประมาณ 50,000 บาทแล้วก็มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลาทางเจ้าของบัญชีเนี่ยบอกกับทีมข่าวบอกว่าก็ใช้ในการดูแลค่าใช้จ่ายของครอบครัวค่ะที่ผ่านมาโอนจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างไปยังบริษัทขนาดใหญ่ไม่เคยเล่นหวยใต้ดินพนันออนไลน์แต่กลับถูกอายัดบัญชีเอาไว้ซึ่งคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถโทรสอบถามตามสายด่วนที่ทางการระบุเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีช่องทางให้ความช่วยเหลือสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ด้วยนะคะ
คนที่อยู่ต่างประเทศคือ คุณต้องกลับไทยเหรอ มันก็ไม่สะดวกกลับอ่ะ มันก็เลย ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่ในนั้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมาหรือเปล่าว่าพอเรา เมื่อไหร่ล่ะที่เราจะมีโอกาสได้กลับไทย อาจจะปีหน้า หรือถ้าไม่ปีหน้าอาจจะปีต่อไป แล้วธนาคารอาจจะบอกว่า ถ้าคุณไม่ใช่บัญชีม้าทำไมคุณไม่รีบมาติดต่อ ซึ่ง เราก็เป็นห่วงเรื่องของระยะเวลาว่า เขามีกำหนดหรือเปล่า บัญชีระงับแล้วอะปกติแล้วคนปกติเขาจะรีบไปติดต่อธนาคารใช่ไหมถ้าคุณไม่ใช่บัญชีม้าถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเรากลัวประเด็นนี้มากเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเขาจะเข้าใจไหมว่าทำไมคุณไม่รีบบินกลับมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการบินแต่ละรอบมัน เราไม่ใช่ตัวคนเดียวอะเรามีลูกเล็กๆที่
ปัญหาการอายัดบัญชีแบบเหมารวมทำให้ผู้ประกอบการก็เริ่มกังวลนะคะ บางร้านปฏิเสธการสแกนจ่ายเงินในช่วงนี้รับเงินสดเท่านั้น ทีมข่าวสำรวจร้านอาหารในพื้นที่เขตหลักสี่บางร้านติดป้ายรับเฉพาะเงินสด ขณะที่หลายร้านยังคงติด QR Code ให้กับลูกค้าสแกนจ่ายเงิน แม้ว่าจะกังวลว่าจะถูกอายัดเงินเหมือนร้านอื่น แต่ก็ยังจำเป็นต้องอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า เพราะอาจจะกระทบกับยอดขาย วิธีการป้องกันก็คือถอนเงินสดมาไว้กับตัว เพราะถ้าหากถูกอายัดจะไม่มีเงินทำธุรกิจพร้อมกับมองว่าการอายัดเงินร้านค้าที่ไม่เกี่ยวข้อง เป็นการปัดภาระให้ผู้ประกอบการต้องเสียเวลาแก้ปัญหาเองหลายขั้นตอน
ของพวกเราที่เราจะโดนบัญชีม้าเป็นพวกคุณจะต้องไปที่ต้นตอไปจัดการแล้วถึงจะมานั่นไม่ใช่มาไล่เบี้ยวกับเรา ไปโรงพักให้กลับไปธนาคารไปธนาคารกลับมาโรงพัก หนูคนเรามันไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นที่มันจะไปทำอะไรได้แบบไปไปมามาไม่ใช่ ทุกคนมีงาน
เพราะเรา ขายทุกวันเงินเข้าทุกวันแต่ก็ยัง ก็กลัวเหมือนกันนะ เพราะเราก็ไม่รู้อะเนาะลูกค้าเราก็เยอะอะก็ยังคิดอยู่นะว่าจะถอนเงินออกจากธนาคารเหมือนกันเมื่อวานกะคุยกับแฟนบอกว่าเอ้ยไปถอนเงินออกจากธนาคารดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับรูปแบบการระงับและอายัดบัญชีที่ประชาชนประสบอยู่ขณะนี้ แบ่งเป็นการระงับบัญชีเฉพาะวงเงินต้องสงสัย ซึ่งเป็นมาตรการในการตรวจสอบแล้วก็ปิดกั้นบัญชีม้าของมิจฉาชีพ เพื่อติดตามเส้นทางทางการเงิน แล้วก็นำเงินจากการก่ออาชญากรรมออนไลน์ของมิจฉาชีพ กลับคืนมาให้กับผู้เสียหายโดยจะมีการระงับจำนวนเงินเฉพาะที่โอนออกไปจากบัญชีต้องสงสัยเท่านั้น ไม่ได้ระงับทั้งบัญชี ซึ่งบัญชีธนาคารนั้นๆ จะยังสามารถทำธุรกรรมได้ตามปกติค่ะ
ทีนี้มีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นการอายัดบัญชี ในกรณีนี้เป็นกรณีที่ตำรวจค่ะทำการอายัดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา จะต้องมีหมายอายัดอันเกิดจากการตรวจสอบ และพบพยานหลักฐานต้องสงสัยว่าบัญชีเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการกระทำความผิดอาญาค่ะ
ถ้าจะดูเฉพาะหน้าเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือการทำงานผ่านทางคณะทำงาน ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ค่ะ เปิดให้ประชาชนเนี่ยค่ะ แจ้งขอเพิกถอนการระงับวงเงิน ผ่านสายด่วนที่เราบอกไปนะคะ คุณผู้ชมโทรไป 1441 แล้วก็กด 2 นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าโทรไม่ติดหรือว่ายังไม่มีคนรับเนี่ยใจเย็นๆนะคะต้องย้ำเตือนก่อนว่าควรจะดำเนินการผ่านช่องทางที่มีการประกาศเอาไว้อย่างเป็นทางการเท่านั้นแล้วก็หลังปลดล็อกบัญชีได้แล้วคนที่แจ้งเข้ามาก็จะเป็นธนาคารเท่านั้นจะไม่ใช่หน่วยงานอื่นจะไม่มีการส่งลิงก์อะไรมาให้ประชาชนกดเด็ดขาดถ้าเกิดว่ามีอะไรที่นอกเหนือไปจากนี้สงสัยไว้ก่อนเลยนะคะว่านั่นคือมิจฉาชีพเป็นความพยายามที่จะหลอกซ้ำจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เพื่อที่จะกำหนดกลไกในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกระงับการทำธุรกรรมทางการเงินชั่วคราวนะคะวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง DE ตำรวจปปงแบงก์ชาติรวมไปถึงสถาบันการเงินก็ไปหารือกันที่ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือว่า AOC นั่นเองนะคะ ทางปลัดกระทรวง DE บอกว่าคณะทำงานมีการกำหนดกลไกการพิจารณาตรวจสอบบัญชีแบบเร่งด่วนร่วมกันจะได้สามารถปลดล็อกบัญชีให้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วเฉพาะช่วงเช้าที่ผ่านมามีคนที่ถูกระงับวงเงินติดต่อเข้ามายังเจ้าหน้าที่มากกว่า700สายปลดล็อกไปแล้วจำนวนหนึ่งแต่ก็พบว่ามีบางส่วนเป็นบัญชีม้าค่ะหวังจะใช้โอกาสนี้ไปปลดล็อกก็เลยยืนยันว่าคณะทำงานต้องขอมีกลไกที่จะมาคัดแยกประเภทก่อนค่ะ
ที่เราดำเนินการเนี่ยเวลาเราระงับการทำธุรกรรมเนี่ยเราระงับตามจำนวนเงินที่โอนเข้าไป ไม่ใช่อายัดทั้งบัญชีหรือระงับการทำทั้งบัญชี การเช็คร่วมกันเนี่ยจะสามารถเช็คได้ว่าเงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในบัญชีเขาเป็นลักษณะอะไรสองเนี่ยเราเช็คได้ว่ารูปแบบทางการเงินของการทำบัญชีเขาเนี่ยมีลักษณะที่เป็นปกติหรือไม่นะครับแล้ว3เนี่ยจำนวนวงเงินเนี่ยนะครับมันเหมาะสมกับ กระบวนการที่เราใช้ชีวิตตามสังคมตามปกติไหม แล้วเราก็เช็คต่อไปด้วยว่าเขาไม่ได้ถูกหมายอายัดนะครับหรือมีกระบวนการในการที่ทางปปง.อายัดไว้นะครับแล้วกระบวนการนี้ทางสบทเนี่ยก็จะมีคำสั่งนะครับในการที่จะปลดนะครับในเรื่องการระงับธุรกรรมชั่วคราว
ปลัดกระทรวงดีย้ำเตือนประชาชนอย่างนี้นะคะว่าการระงับบัญชีและการปลดล็อกบัญชีผู้แจ้งข้อมูลแก่เจ้าของบัญชีจะเป็นธนาคารเจ้าของบัญชีเท่านั้นหากได้รับข้อความหรือว่าโทรศัพท์จากหน่วยงานอื่นให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นขบวนการ call center ซึ่งอาจจะใช้สถานการณ์แบบนี้เป็นโอกาสหลอกลวงประชาชนค่ะ
เราได้ทำงานร่วมกับทางภาคธนาคารด้วยว่าเมื่อเรามีคำสั่งให้ปลดหรือเพิกถอนการระงับชั่วคราวเนี่ยนะครับกลไกนี้ก็จะธนาคารจะเป็นคนแจ้งนะครับเพราะว่าศูนย์ AOC เนี่ยจะเป็นตัวรับแล้วก็ประมวลข้อมูลเราไม่มีการโทรไปบอกท่านนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนปลอมเป็นศูนย์ AOC โทรไปหาท่าน
ส่วนกรณีที่ตรวจสอบและพบว่าบัญชีที่ถูกแจ้งอายัดเป็นการแจ้งโดยตำรวจ ศูนย์ AOC จะไม่สามารถดำเนินการปลดล็อกให้ได้ เพราะเป็นการอายัดตามพยานหลักฐานที่ตำรวจพบว่าเป็นผู้ต้องสงสัย เป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด เจ้าของบัญชีจะต้องเข้าแสดงตัว แล้วก็นำพยานหลักฐานเข้าไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองเท่านั้น
ขณะเดียวกันตอนนี้คนที่มารับบทบาทหลักก็คือตำรวจสอทนะคะทั้งการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการปรับแนวทางการอายัดบัญชีและกระบวนการปลดอายัดบัญชีเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนในช่วงนี้เปิดสายด่วนรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ประชาชนที่ถูกระงับวงเงินเป็นการชั่วคราวเนี่ยสามารถโทรแจ้งความประสงค์ขอปลดล็อกกับศูนย์ AOC สายด่วน 1441 กด 2 อีกช่องทางหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเข้าไปตรวจสอบและขอปลดอายัดบัญชีได้ที่สายตรงของตำรวจสอทนะคะหรือว่าตำรวจไซเบอร์นั่นเองเบอร์โทรศัพท์มือถือ 095-425-7478 และ 061-032-2914 นะคะ